พระนารายณ์เป็นพระนามหนึ่งของพระวิษณุแต่ทว่าชาวไทยส่วนใหญ่ จะคุ้นเคยกับพระนามว่าพระนารายณ์มากกว่า เหตุที่มีพระนามแตกต่างกัน เนื่องจากมีบางคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเล่าว่าเดิมทีมีเทพเจ้าเพียงองค์เดียวคือพระนารายณ์ซึ่งเรียกว่าปรพรหมซึ่งเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เมื่อพระนารายณ์รำพึงถึงการสร้างโลกก็ทรงคำนึงถึงการปกปักรักษาแต่พระปรพรหมนั้นเป็นอรูปกเทพคือไม่มีตัวตนจึงไม่สามารถที่จะสร้างโลกได้จึงแบ่งภาคแยกร่างออกมาเป็นพระวิษณุซึ่งทรงประทานพระนามให้และเมื่อพระวิษณุบรรทมหลับในเกษียรสมุทรก็ทรงสุบินถึงการสร้างทุกสรรพสิ่งซึ่งพระวิษณุเป็นเทพผู้สร้างซึ่งมีชีวิตรวมถึงมนุษย์และที่พระนาภีของพระองค์ก็บังเกิดมีดอกบัวผุดขึ้นมาและภายในดอกบัวนั้นก็มีพระพรหมซึ่งเป็นหนึ่งในตรีมูรติอยู่ภายในซึ่งพระวิษณุก็เป็นผู้ให้กำเนิดพระพรหมด้วยบางตำรากล่าวว่าเดิมมีพระนามว่าวิษณุหรือพิษณุและได้เปลี่ยนเป็นนารายณ์ในระยะหลัง โดยพระองค์มีพระวรกายเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยของโลกในกฤตยุคยุคแรกของโลก ยุคที่คุณธรรมความดีของมนุษย์มีเต็มเปี่ยมสีกายพระนารายณ์สีขาวยุคที่สองไตรดายุคพระธรรมและพระคุณธรรมมนุษย์เหลือสามในสี่สีกายพระนารายณ์เป็นสีแดงยุคที่สามทวาปรยุคคุณธรรมมนุษย์เหลือครึ่งเดียวสีกายเป็นสีเหลืองยุคปัจจุบันเป็นยุคที่สี่กลียุคคุณธรรมของมนุษย์ลดลงเหลือหนึ่งในสี่สีกายพระนารายณ์เปลี่ยนเป็นสีนิลแก่หรือสีดำ